ค่ะติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากันนะคะ ช่วงนี้ค่ะอยู่ในช่วงของการช่วยเหลือแล้วก็เยียวยาฟื้นฟูนะคะ โดยทหารค่ะร่วมกันกับพี่น้องประชาชนนะคะ ในพื้นที่ค่ะร่วมใจสามัคคีซ่อมแซมบ้านนะคะกับครอบครัวของกำลังพลที่เสียสละปกป้องประเทศค่ะ พันโทสรายุทธมาลาสายผู้บังคับกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่ ยี่สิบสาม จัดกำลังพลชุดช่างเข้าให้การสนับสนุนร่วมกับผู้นำชุมชนและชาวบ้าน ร่วมกันช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านกับครอบครัวพลทหารอดีศรป้อมกลางกำลังพลของหน่วยที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์เหยียบทุ่นระเบิดในพื้นที่ปราสาทตาควายจังหวัดสุรินทร์ค่ะโดยการก่อสร้างปัจจุบันนะคะเป็นความร่วมมือและก็พร้อมใจกันระหว่างทหารส่วนราชการและผู้นำชุมชนรวมถึงผู้ประกอบการในทุกภาคส่วนค่ะที่ได้ให้การสนับสนุนในด้านต่างๆโดยจะเร่งดำเนินการให้เสร็จโดยเร็วเพื่อที่จะให้กำลังพลและครอบครัวได้เข้าพักฟื้นร่างกายและจิตใจได้อย่างสะดวกสบายต่อไปตอบแทนกำลังพลและครอบครัวที่ได้เสียสละปฏิบัติหน้าที่ปกป้องประเทศชาติจนทำให้ได้รับบาดเจ็บในครั้งนี้